เริ่มจากเอารูปวงกลมนะคะ เป็นใบหน้าแล้วก็ซ้อนวงรีด้านหลังหนึ่งชั้น จัดให้เป็นผม ไม่ต้องกว้างมากนะคะ แล้วก็ ทำหน้าม้า ทำตาด้วยรูปวงกลมค่ะ Copy แล้วก็ปากค่ะ ต่อไปก็เป็นลำตัวนะคะ ลำตัววาดเหมือนคนปกติ ต่อด้วยเส้นโค้งที่เอว แล้วก็วงรีที่เป็นหางนางเงือกแบบนี้ จัดให้สวยงามนะคะ อ้วนๆหน่อยก็ไม่เป็นไร แล้วก็ไปเอาเครื่องมือตัวนี้มาค่ะ ที่มันเป็นดาวสี่แฉก แบบนี้นะคะ นี้นะคะ แล้วก็ selection เอาเฉพาะส่วนหางตรงนี้ค่ะ ยกมาไว้ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นลบเส้นที่มันทับกันอยู่ ตรงบริเวณเอวตรงนี้ คุณครูทำหยาบๆก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูทำให้ละเอียดนะน้ำมนต์นะ จากนั้นก็ที่แขนค่ะ แขนเอียงลงมาหนึ่งข้างแบบนี้ แล้วก็เอียง เป็นลักษณะของการจับผม แล้วก็ลบตรงส่วนที่มันทับกันอยู่เนี่ยค่ะ ให้เหลือเฉพาะแค่แขน แล้วก็วาดวงกลมที่เป็นมือตรงนี้หนึ่งอัน จับผมนะคะ แล้วก็จับผมตรงนี้หนึ่งอันค่ะ ลบเส้นที่ทับกันอยู่ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็วาดโขดหินนะคะ ตั้ง นั่งบนโขดหิน ลองไปปรับดูนะคะ
สวัสดีนะคะคุณครูขานะคะ คุณครูที่ยังไม่ทานอะไรมานะคะกาแฟด้านหลังมีขนม